เวลา 11:30 น.ของวันที่ 2 มกราคม 2563 ขณะที่ร้อยตำรวจเอกยุทธศักดิ์ ใจกระสัน รองสารวัตรสอบสวนปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรโรงพักบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ รับแจ้งจากเจ้าที่ตำรวจทางหลวงตู้ยามราหุลว่าเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน มีรถยนต์ชนท้ายกันถึง 6 คันที่บริเวณหน้าวัดโคกตายอ หมู่ที่ 1 ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งผลทำให้การจราจรติดขัดมีรถติดยาวหลายกิโลเมตร เนื่องจากเป็นช่วงที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเที่ยวเขาค้อ ภูทับเบิกและอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเพชรบูรณ์ ในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่กำลังเดินทางกลับไปทำงานที่กรุงเทพจึงรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบและรีบรถไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าที่แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 2 เจ้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถาน โดยที่เกิดเหตุอยู่บนเส้นทางหลวงหมายเลข 21 ถนนสายสระบุรีหล่มสักระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 145 ถึง 146 บริเวณหน้าวัดโคกตายอหมู่ที่ 1 ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ห่างจากสี่แยกไฟแดงบ้านราหุลประมาณ 1 กิโลเมตรพบรถยนต์กระบะและรถยนต์เก๋งชนท้ายกันเป็น 2 ช่วงรวมทั้งหมด 6 คันโดยช่วงแรกมีรถยนต์ชนท้ายกันจำนวน 4 คันรวดคันหน้าสุดเป็นรถกระบะยี่ห้อนิสสันนาวาร่าสีเทาเข้มหมายเลขทะเบียน 2 ทผู้เฒ่าวแหวน 892 กรุงเทพมหานครคันที่ 2 เป็นรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน 4 กไก่รอเรือ 6510 กรุงเทพมหานครคันที่ 3 เป็นรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีขาวหมายเลขทะเบียน 1 ทพทวแหวน 7224 กรุงเทพมหานครและคันที่ 4 เป็นรถยนต์เก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิมิราจสีขาวหมายเลขทะเบียนคระฆังหอหีบ 2713 กรุงเทพมหานครส่วนในช่วงที่ 2 เป็นรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิปาเจโร่สีดำหมายเลขทะเบียนดชดายอยักษ์ 9215 กรุงเทพมหานครซึ่งขับตามหลังรถทั้ง 4 คันที่ชนท้ายกันแต่ปรากฏว่าเบรกอยู่ทันแต่ถูกรถยนต์เก๋งยี่ห้อนิสสันสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนยอผู้หญิงดชดา 7208 กรุงเทพมหานครซึ่งวิ่งตามหลังมาชนท้ายและหลังจากที่เจ้าหน้าที่นำรถทั้งหมดออกจากจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 2 บึงสามพันเร่งเข้าเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดพื้นผิวถนนเพื่อเปิดช่องทางจราจรให้รถยนต์ที่สัญจรผ่านไปมาวิ่งได้สะดวกโดยที่ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2563 จังหวัดเพชรบูรณ์รายงานถึงสถานการณ์ในช่วง 7 วันอันตรายตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 62 จนถึงวันที่ 1 มกราคม 63 มีอุบัติเหตุสะสมเกิดขึ้นจำนวน 54 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 64 รายและเสียชีวิตจำนวน 5 ราย